สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หาย 10 ปี มีลูกให้ผู้กำกับ ชีวิตปัจจุบัน หญิงจุฬาลักษณ์ หาย 10 ปี เป็นคุณนายแม่ลูกหนึ่ง วิวาห์ผู้กำกับตาน้ำข้าว หายเข้ากลีบเมฆ ชีวิตปัจจุบัน หญิงจุฬาลักษณ์ ตำนานเงือกสาว พระอภัยมณี ไร้ข่าว 10 ปี โผล่เป็นคุณนายแม่ลูกหนึ่ง หากจะเอ่ยชื่อนางเอกขวัญใจชายไทย ในช่วงปลายยุค 90 หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อ หญิงจุฬาลักษณ์ อิสมาโล กิติยารัตน์ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาดี ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบหรือในละครที่เป็นที่พูดถึงจดจำได้มาก คงจะเป็นนางเงือกในภาพยนตร์พระอภัยมณี โดยภายหลังจากลาวงการ หญิงจุฬาลักษณ์เผยสาเหตุที่ห่างหายจากจอมากกว่า 10 ปี ว่าอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัว จึงตั้งใจไม่รับงานเลย คิดเสมอว่าหากอยากสร้างครอบครัวก็จำเป็นต้องเลือก เดินหน้าอยู่กับครอบครัวให้มีความสุข ทั้งนี้หญิงจุฬาลักษณ์ก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ถึงงานในวงการบันเทิงไว้ว่า ส่วนเรื่องเบื้องหน้าก็คงไม่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามาทำเบื้องหลัง จะทำอะไรก็คงคิด คงไม่ถ่ายอะไรแล้ว ตัดเลย คงทำแต่เบื้องหลัง แล้วก็จะไม่รับงานแสดงแล้ว เพราะเราชอบทำเบื้องหลัง ก็สนุกมาก ตอนนี้ชอบมาก ตอนนี้งานส่วนใหญ่จะเป็นแค่เบื้องหลัง ที่ผ่านมาแฟนคุณเดวิดไม่เคยว่าเรื่องการแต่งตัวเลย แต่เราคิดเองมากกว่าว่าเราโตแล้วแก่แล้วเป็นแม่คนด้วย อีกอย่างเรามีลูกสาวก็ไม่ค่อยอยากให้น้องเข้ากับวัฒนธรรมไทยมาก อยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขา ถามว่าผันตัวเองเพื่อลูกหรือเปล่า เรียกว่าผันตัวเองเพื่อสิ่งที่เรารักดีกว่า เพราะว่าเราชอบทำงานหนังเอง ทำเองมาตั้งแต่อายุ 22 นี้แล้ว ก็โตขึ้นแล้ว ก็ทำในสิ่งที่เรารัก และไม่เคยเหนื่อยกับงานเบื้องหลังเลยค่ะ ส่วนตัวหญิงกับเดวิดคือมีกิจการเกี่ยวกับการผลิตสื่อ มีทั้งเป็นโปรดิวเซอร์เองด้วย และสำหรับช่วงที่ผ่านมา หญิงจุฬาลักษณ์ เจ้าตัวค่อนข้างที่จะวุ่นอยู่กับการทำงานเบื้องหลังในตำแหน่งโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ต่างประเทศ ทั้งฮอลลีวูดและฝรั่งเศส รวมทั้งต้องแบ่งเวลาเพื่อมาดูแลลูกสาว จึงเป็นเหตุให้เธอต้องหายหน้าจากวงการ อีกทั้งปัจจุบันทายาทคนเดียวของเธอ น้องแองจี้ ก็กำลังใช้แววโชว์ความสามารถ ไม่แน่ในอนาคตอาจเข้าวงการตามคุณแม่ก็เป็นได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ